คณะรัฐมนตรีอนุมัติ 3.85 พันล้านบาท พัฒนาสถานีศิริราชเป็นอาคารรักษาพยาบาล และสถานีรถไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศ เพื่อเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนและรถไฟฟ้าสายสีส้ม รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการเปิดเผยหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติการดำเนินโครงการอาคารรักษาพยาบาลและสถานีศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล งบประมาณรวมทั้งสิ้น 3,851.27 ล้านบาท ซึ่งจะแบ่งเป็นงบลงทุนค่าก่อสร้าง 2,338.27 ล้านบาท ครุภัณฑ์การแพทย์ 1,400 ล้านบาท และงบบุคลากรหมวดเงินเดือน 113.01 ล้านบาท โดยขออนุมัติงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 ถึงปี 2569 จำนวน 2,552.5 ล้านบาท และเงินสมทบจากเงินนอกงบประมาณจำนวน 1,298.77 ล้านบาทในลักษณะเป็นเงินอุดหนุน สำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล การรถไฟแห่งประเทศไทยและการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ซึ่งได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือเพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารรักษาพยาบาลและสถานีศิริราช เพื่อให้เป็นสถานีขนส่งมวลชนเพื่อสุขภาพและสาธารณสุขแห่งแรกของประเทศไทย โดยจะมีการพัฒนาจุดเชื่อมโยงการเดินทางโดยรถไฟฟ้าบริเวณโรงพยาบาลศิริราชจำนวน 2 สถานีก็คือ สถานีศิริราชรถไฟฟ้าสายสีส้มของรฟม.และสถานีสายสีแดงธนบุรีศิริราชของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนของรฟท.และเพิ่มประโยชน์การใช้งานนอกเหนือจากสถานีรถไฟฟ้าด้วยการบริการรักษาพยาบาล เช่นงานบริการผู้ป่วยนอก งานบริการผู้ป่วยใน งานบริการตรวจผู้ป่วยที่ไม่จำเป็นต้องพักค้างเป็นต้น ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วย สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาการเดินทางและลดความแออัดของผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลศิริราช ด้วยการเป็น One Stop Service และ Best Integrated Care นางสาวรัชดายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า โครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ของรฟท.ซึ่งต่อเนื่องกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล บริเวณสถานีรถไฟธนบุรีศิริราช ช่วงเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเลียบคลองบางกอกน้อย โดยจะเป็นการเช่าที่ดินของรฟท.บนพื้นที่ 4.67 ไร่ ระยะเวลาเช่า 30 ปี สำหรับลักษณะของโครงการเป็นการก่อสร้างอาคารสูง 15 ชั้น จะมีชั้นใต้ดิน 3 ชั้น รวมความสูงของอาคารเท่ากับ 81 เมตร โดยจะมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 51,853 ตารางเมตร โดยจะแบ่งเป็นส่วนได้ดังนี้ 1. พื้นที่โรงพยาบาล 47,537 ตารางเมตร 2. พื้นที่รถไฟสายสีแดงอ่อน 3,410 ตารางเมตร และพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีส้ม 906 ตารางเมตร พร้อมพื้นที่จอดรถ 79 คัน โดยจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 32 เดือน รวมระยะเวลาดำเนินโครงการทั้งสิ้น 4 ปี ทั้งนี้นะครับ นางสาวรัชดาได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่า ปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลขนาด 2,100 เตียง ให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ยประมาณ 3 ล้านคนต่อปี และบริการผู้ป่วยในเฉลี่ยประมาณ 8.3 หมื่นคนต่อปี ซึ่งการดำเนินการโครงการอาคารรักษาพยาบาลและสถานีศิริราชนี้ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว และลดความแออัดในโรงพยาบาลศิริราช อีกทั้งเป็นการยกระดับการให้บริการด้านสาธารณสุขของไทย ในรูปแบบสถานีขนส่งมวลชน เพื่อสุขภาพและสาธารณสุขแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ